สุดเศร้า ตลกดังเสียชีวิตแล้ว เพื่อนแห่อาลัย ไม่ต้องทรมานแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการตลก เมื่อสูญเสียตลกดังเจมส์ เชิญยิ้ม เพื่อนๆแห่อาลัย ไม่เจ็บไม่ปวด หลังทรมานมาหลายวันแล้ว โดยวิลลี่ ผีกาบกาบ ได้โพสต์ภาพของเจมส์ เชิญยิ้ม พร้อมทั้งโพสต์อาลัยเพื่อนตลก โดยมีข้อความสุดเศร้าว่า หลับให้สบายนะเพื่อน ทรมานมาหลายวันแล้ว ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของเพื่อนรักครับ เจมส์ เชิญยิ้ม ชาติหน้าถ้ามีจริง เราก็คงได้เกิดมาเป็นเพื่อนกันอีกนะ ขอร่วมไว้อาลัยนะเพื่อน ทางด้านตลกดัง อรชรเชิญยิ้ม ก็ได้โพสต์ภาพกับเจมส์ เชิญยิ้ม พร้อมโพสต์ข้อความอาลัยสุดเศร้าว่า พูดกันแต่เรานะ ครั้งหนึ่งของชีวิต ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทรมานแล้วนะ นางฟ้าหน้าหน้าของน้อง ขอบคุณนะคะ กำลังใจที่ดีที่สุดของชีวิต